สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level ไฟ Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันเช่นเคยนะครับโดยหลักๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวของอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาในเกมนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับผมรวมถึงอัปเดตที่กำลังจะเข้ามาในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับรวมถึงกิจกรรมที่กำลังจะหมดเวลานะครับผมภายในวันนี้ด้วยนะฮะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟ Channel กันด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาพูดถึงตัวของกิจกรรมที่กำลังจะหมดเวลากันก่อนดีกว่าละกันนะครับซึ่งกิจกรรมที่กำลังจะหมดเวลาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Deep Sea Water Drop นะครับหรือว่ากิจกรรมสาดน้ำสงกรานต์นั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรมรอบนี้เนี่ยมันกำลังจะหมดภายในวันนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีของอะไรที่อยากจะซื้อนะครับหรือว่ามีหยดน้ำเหลือนะครับผมแนะนำว่ายังไงในวันนี้เนี่ยก็ควรจะมารีบซื้อของที่มีเนี่ยทั้งหมดก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าหากหมดเวลาไปแล้วเนี่ยหยดน้ำตัวนี้ก็จะหายไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาทำการซื้อของทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้ซะด้วยละกันนะครับผมถัดมานะครับส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับโดยเขาจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงกลางเมืองพอนเทราเหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวของกิจกรรมใหม่ก็จะเป็นตัวของ Celebration Contribution นะครับหรือว่ากิจกรรมที่เราเนี่ยจะต้องหาทรัพยากรต่างๆนะครับผมหรือว่าไอเทมต่างๆมาให้กับเจ้าตัวของ Goblin ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะได้รับกล่องนะครับผมซึ่งแต่ละวันเนี่ยสามารถส่งได้ทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะครับโดยของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของในวันแรกนะครับโดยหลักๆก็จะมีตัวของ Christmas Egg นะครับ Scale Bone Celebi แล้วก็ Iron Ore นะครับตัวของเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราทำการส่งของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้ตัวของกล่องใบนี้เลย Donation Gift Box นะครับผมซึ่งภายในนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวของแต้มกิลนะครับสองร้อยแต้ม Universal Stone นะครับผมจำนวน ห้า อันนะครับแล้วก็อื่นๆที่จะมีการ random มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเหรียญทองนะครับหรือว่าอ่าเฟืองกิลนะครับผมการ์ด เอ ที เค การ์ดป้องกัน การ์ดธาตุนะครับที่จะเอาไปอัปเกรดตัวของ Valkyrie ภายในกิลด้วยนะครับหนึ่งวันได้สิบกล่องนะครับผมยังไงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมมาบริจาคกันด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยากจะลองไปฟาร์มดูนะครับผมในกรณีที่เราเนี่ยไม่อยากจะใช้เงินเซนีซื้อนะครับผมก็ลองไปฟาร์ม monster ต่างๆตามไอเทม drop พวกนี้ดูก็ได้นะครับแต่ยังไงการแนะนำในการบริจาคเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะบริจาคอาจจะต้องเช็คของพวกนี้ก่อนนะครับผมว่าอ่ะถ้าเราซื้อตัวของ Christmas Egg ตรงนี้เนี่ยจำนวนหกอันนะครับใช้สมมุติว่าอ่ะใช้ สองแสน เซนีนะครับแต่ว่าพอเรามาซื้อพวก Scale Bone เนี่ยอาจจะใช้แค่แสนสองเซนีแล้วก็เจลปี้เนี่ยแค่แสนหกเซนีเราก็ไล่ซื้อทีละอันนะครับผมไล่ส่งไปทีละอันเพื่อที่จะทำให้มูลค่าไอเทมที่เราเนี่ยส่งมันราคาถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆเลยนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็แนะนำว่ารีบๆมาส่งตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวของไอเทมในตลาดเนี่ยมันจะหมดเอานะครับแล้วก็ราคามันจะแพงขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้ละกันนะครับ ถัดมาที่จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงนะครับผมก็จะเป็นหัวข้อของการอัปเดตที่จะเข้ามาภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับโดยทางตัวเกมนั้นจะมีอัปเดตตั้งแต่ช่วงตีสองนะครับผมไปจนถึงเก้าโมงเช้านะครับของเวลาประเทศไทยของเรานะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปนะครับผมให้ดูตามนี้เลยนะกันนะครับผมตามประกาศอัปเดต patch นะฮะโดยหลักๆแล้วเนี่ยส่วนของประกาศอัปเดตนั้นนะครับจะมีเพียงแค่สองอย่างด้วยกันนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาแต่มันก็เป็นหัวข้อเดียวกันนั่นแหละนะครับผมอ่ะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยที่มีการอัปเดตก็จะเป็นการอัปเดต dungeon ใหม่นะครับพื้นที่แห่งเวลานะครับโดยพื้นที่แห่งเวลาเนี่ยจะเปิด dungeon ให้เล่นตอนเลเวลเก้าสิบนะครับซึ่งชื่อ dungeon ก็นั่นแหละพื้นที่แห่งเวลานะครับผมโดยการผ่าน dungeon นี้เนี่ยหรือว่าการปราบบอสได้แล้วเนี่ยจะมีไอเทมใหม่นะครับผมที่จะมีการ drop เข้ามานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ความทรงจำนะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะครับผมก็จะเป็นขวดแดงๆนั่นแหละเหมือนที่เราลงม้าไฟหรือว่าบอสดาบนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับผมอ่ะต่อมานะครับพอตัวของ dungeon ใหม่นี้เนี่ยเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเรื่องของระดับความยากเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลักๆก็จะมี ความยาก สอง ระดับเหมือนกันนะครับผมกับตัวของม้าไฟแล้วก็ดาบนะครับนั่นก็คือตัวของความยากโนวิดแล้วก็ Warrior นะครับถ้าหากว่าเข้าไปใน dungeon แล้วเนี่ยตีบอสชนะนะครับผมก็จะเป็นการได้รับรางวัลนะครับโดยบอสนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรแห่งกาลเวลานะครับผมซึ่งอาจจะไม่มี footage ของรูปนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนมานะครับอันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับส่วนเรื่องของรางวัลนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับของรางวัลในการเข้าร่วมได้เนี่ยจะมีเพียงแค่สัปดาห์ละ ห้า ครั้งนะครับแล้วก็ของรางวัลในการลง ห้า ครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะเหมารวมด้วยนะครับผมในเรื่องของ dungeon ม้าไฟแล้วก็ dungeon ดาบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าบางคนฟาร์มม้าไฟครบแล้วนะครับกำลังฟาร์มดาบอยู่แล้วก็มี dungeon ใหม่เปิดมาก็คือพื้นที่แห่งกาลเวลาเนี่ยคุณอาจจะต้องแบ่งบางรอบเนี่ยไปลงตัวของอ่ามังกรใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อสุ่มหาตัวของขวดนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมใช้เวลา หกสิบ นาทีเท่ากันนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนความทรงจำแบบใหม่นะครับผมจะเป็นตัวของความทรงจำของซีรีส์ใหม่ละอองย้อนแสงนะครับโดยตำแหน่งในการสวมใส่นะครับผมตัวของความทรงจำใหม่เนี่ยจะเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับก็คือตำแหน่งมือรองนะครับส่วนหลังแล้วก็ส่วนหางนะครับผมสามารถติดตั้งได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ stat เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมในแต่ละส่วนของ stat เลเวลสิบเลเวลยี่สิบแล้วก็เลเวลสามสิบเนาะอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอดูเพิ่มเติมในการอัปเดตนะครับส่วนในเรื่องของค่าพื้นฐานก็ยังคงบวกเลือดบวกป้องกันนะครับผมบวกโจมตีตามปกตินะครับผมเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าออฟรองเนี่ยก็ต้องดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราตัดกลับมาที่ในภาพเกมเพิ่มเติมละกันนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายนะครับก็คือ dungeon ใหม่นะครับผมจะอยู่ตรงหมวดเดียวกันนะครับกับตัวของ Place of Ghost นะครับหรือว่าตัวของ dungeon ม้าไฟนะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับปกติเรามีอยู่สองดันนะครับผมก็คือม้าไฟกับตัวดาบเดี๋ยวพออัปเดตเข้ามาในวันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะเพิ่มตัวของ dungeon มังกรแห่งกาลเวลาเข้ามาด้วยนะครับผมเป็น dungeon ที่สามและระดับก็คือมีสองระดับตามนี้เลยส่วนของที่ drop นะครับผมก็จะมีสามอย่างนี้แหละเพิ่มเติมมาแต่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับผมที่จะให้เราเนี่ยทำการฟาร์มแล้วก็นำมาสวมใส่นะครับโดยจุดที่เราสวมใส่ก็อย่างที่บอกไปตะกี้ก็จะเป็นในส่วนของมือรองนะครับผมส่วนหางแล้วก็ส่วนหลังนะครับผมสามส่วนนี้เนาะ ก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของค่า status เพิ่มเติมจากตัวของ R ในส่วนของหิน Memory ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าหากว่าปกติเนี่ยเราใช้ตัวของสีแดงหรือว่าสีแดงที่มันมีเลเวลสูงๆหน่อยนะครับผมก็จะมีในเรื่องของค่า status พื้นฐานที่เพิ่มขึ้นอย่างพวกโจมตีก็เพิ่มได้อีก หกสิบ หน่วยนะครับถ้าอัพเต็มป้องกันก็เพิ่มอีกเลือดก็เพิ่มอีกทำให้ค่า status พื้นฐานของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมส่วน stat รองเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะว่าจะเป็น stat รองยังไงบ้างอย่างเช่นแถวที่หนึ่งอาจจะเหมือนกันทั้งหมดไหมหรือแถวที่สองอาจจะเหมือนกันทั้งหมดไหมแล้วค่อยไปเปลี่ยนในเรื่องของ option แถวที่สามแทนอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมส่วนขวดพวกนี้เองเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับผมเผื่อถ้าหากว่าใครเนี่ยถ้ากลัวว่าเออ dungeon มันจะยากกว่าในเรื่องของม้า แล้วก็ยากกว่าตัวของดาบเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกได้ว่าเออเราก็ฟาร์มม้าไปตามปกตินะครับผมแล้วก็เอาของมาทำการอัปเกรด ส่วนตัวของขวดใหม่เนี่ยเราก็อาจจะมาซื้อในตัวของ Adventure Shop ตัวของ Choice Legendary Memory ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับการซื้อตรงนี้เนี่ยสามล้านทองนะครับผมในตอนที่อัปเดตมาแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกชิ้นส่วนนะครับผมส่วนใหม่ได้ด้วย แล้วก็อย่าลืมซื้อพวก Memory Afterglow พวกนี้ไว้ด้วยละกันนะครับผมในการอัปเกรดขวดใหม่เหล่านี้ให้มีเลเวลที่สูงขึ้นนะครับผมอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้กับเพื่อนๆเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวของขวดได้เพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างน้อยก็ซื้อสัปดาห์นี้ไว้สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเป็นการเตรียมตัวนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าหากว่าใครไปกวาด dungeon ม้าไฟไว้แล้วเนาะหรือว่าไปกวาด dungeon ดาบไปแล้วเนี่ยก็พยายามเก็บตัวนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับผมเราจะได้มีของมาอัปเกรดขวดใหม่ให้อย่างน้อยสามขวดเนี่ยมีเลเวลสิบก่อนจะได้เพิ่มเรื่องของบางคนอาจจะเอาเจาะเกราะสองเปอร์สามอันก็ได้หกเปอร์นะครับผมบางคนอาจจะเอา เอ ที เค หกเปอร์นะครับผมหรือพวกนี้เนาะก็อาจจะเป็นตัวช่วยให้กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกมและนอกเกมคลาสสิกกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ